อ่า จุ่มเรียบซัว อ่า part number นี้เลยนะบอกนะ E B T T อ่า nine E seven four zero E B T J A A six เลยนะบอกนะ สวิตช์ควบคุมความเร็วเนี่ย สวิตช์ควบคุมความเร็ว ต่อไปเป็นอีก part นี่นะ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เป็น เป็นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ ต่อไปเป็น part นี้เลย E B T T nine E seven four zero A C T J A six เลยนะบอกนะ อันนี้ สวิตช์ควบคุมความเร็วเนี่ย สวิตช์ควบคุมความเร็วเลย อ่า นี่คือ part แท้เลยนะ อ่า ตัวนี้ก็เป็น อ่า part แท้เลย part แท้เลยนะ สวิตช์ควบคุมความเร็ว อ่า ถ้าลูกค้าสนใจก็มีทุก part เลยเนี่ย สินค้าส่งออกกรุงพนมเปญเสียมเรียบ บันเตยเมียนเจย ศรีโสภณ และจังหวัดบัตตะบอง และยี่สิบห้าจังหวัดของกัมพูชีเลยนะและโพธิสัตว์ด้วย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก แปด สาม ห้า สาม หรือ บวก หก หก แปด หนึ่ง แปด แปด หก แปด สาม ห้า สาม โอคุณเจริญ โอคุณเจริญ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก แปด สาม ห้า สาม หรือ บวก หก หก แปด หนึ่ง แปด แปด หก แปด สาม ห้า สาม โอคุณเจริญ โอคุณเจริญ